ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ บริษัทคีรีฟกับร้านขายทองไม่ยวนมานาลุงอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตทวนทบทวนนะครับเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยเรามาพบกับพี่อบนะครับมาดูนาเอ่อนาพี่อบก็จะมีปัญหาในเรื่องของกาบใบแห้งอย่างนี้ นะครับ กับใบจุด ครับใบขีดลายเต็มไปหมดเลย มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อันนี้ใบขีดลาย นะครับ มีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมให้ไมซิน เอส แอล กับมาทเน็ต
ครับ
นะครับในการรักษาโรคกาบใบแห้งโรคใบขีดลายโรคใบจุด สภาพต้นมันก็ฟื้น
ครับ
ฟื้นขึ้นมา โรคหายไปผมว่าหายไปประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยังคงเหลืออยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับซึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ลุงอบฉีดยาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งก็จะให้ยามันยังมีโรคหลงเหลืออยู่บ้าง เดี๋ยวจะให้ฉีดยา รักษา
ครับ
ต่อนะครับ พรุ่งนี้ลุงอบฉีดยาครั้งแรกไปวันที่สี่
เออครับวันที่สี่
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด
ครับ
ครบเจ็ดวันก็จะฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าโรคนี่มันหายไปเยอะเลย
เยอะครับ เยอะ
เยอะไหมฮะ
เยอะครับ
โรคหายไปเยอะเลยเมื่อก่อนมาดูครั้งแรกนี่มันสภาพสภาพต้นมันไม่อย่างนี้
ครับ
นะครับสภาพต้นมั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 นไม่เขียวใบตั้ง
เป็นใบด่างเยอะ
เบี้ยด่างเยอะหมดเลยนะครับแล้วก็ระบบรากก็ไม่มีรากขาว
ครับ
รากนี่รากขาวๆมาเต็มหมดเลยนะครับเนี่ย ผมว่าออกมาครึ่งหนึ่งเลย
ครับครับ
นะครับ
เที่ยวเที่ยวก่อนที่เราถอนมันไม่มีรากขาว
ไม่มีรากขาวเลย
ครับ ไม่มี
มีแต่ไอ้ไอ้รากไอ้รากสีน้ำตาลเอาไว้ค้ำต้น
ครับ นั่นแหละ
ไอ้รากขาวหาอาหารไม่มีเลยแล้วชาวบ้านชอบมาบ่นว่า หว่านปุ๋ยไปแล้วข้าวไม่กินปุ๋ย
ครับ
ข้าวไม่กินปุ๋ยก็มันไม่มีรากกินปุ๋ยอะนะครับ
ครับ
มันไม่มีรากกินปุ๋ยอะแต่เนี่ยรากออกมาเต็มหมดเลยเนี่ยนี่นะครับ เนี่ยเนี่ยเพราะฮอร์โมนของเรา
อืม
นะครับเนี่ยฮอร์โมนแล้วก็พวกกินทำกินเทสเนี่ย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีด พรุ่งนี้ฉีดต่อ
ครับ
พรุ่งนี้ฉีดต่อ เดี๋ยวฉีดยาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจัดมาให้ผมเห็นสภาพนี้แล้วผมรู้แล้วว่าผมจะใช้ยาอะไรดี
ครับ
นะครับก็ฉีดยาลาต่อนะครับกินเทสฉีดต่อนะครับกินแคลแม็กฉีดต่อนะครับปุ๋ยฮอร์โมน กินจิ๊บแนปติกฉีดต่อ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปรับสูตรบำรุงต้นฟื้นฟู มันมีรวงบ้างแล้ว
ครับ มีมั่งแล้ว
เดี๋ยวผมจะให้ ให้ให้ปุ๋ยมาสองตัวเลย นะฮะ
ครับ
ให้ปุ๋ยมาสองตัวเลยฉีดพร้อมกัน แต่ไม่เปลือง
ครับ
ปกติแล้วปุ๋ยหนึ่งถุงหนึ่งฉีดสามถัง แต่ทีนี้ปุ๋ยถ้าสองถ้าเอามาให้สองถุงฉีดห้าถัง
ครับ
นะครับปกติแล้วปุ๋ย ถุงหนึ่งเนี่ยกิโลหนึ่งเราใช้สามขีด แต่เนี้ยถ้าฉีดผสมสูตรผมให้ใช้สองขีด
ครับ
พอสอง สองถุงก็กลายเป็นสี่ขีด นะครับถังหนึ่งก็จะใช้แค่สี่ขีด
ครับ
นะครับ ไม่เปลืองไม่เปลืองนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดแล้วก็วันศุกร์ศุกร์หน้าผมมาดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ กล้องอยู่ทางนู้นครับลุงโอ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ